อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Knighthood กันอีกครั้งนะครับก็ไม่ได้อัดคลิปของเกมนี้มานานพอสมควรเลยนะเพราะว่าไปเก็บทรัพยากรในการอัพอาวุธนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูเจ๊ขาโหดกันเลยดีกว่าว่าพัฒนาถึงขั้นไหน ส่วนใหญ่เลเวลของอาวุธและชุดเกราะก็อยู่ที่ห้าสิบกว่าๆเนาะห้าสิบปลายๆ ตัวละครหลักก็เลเวลห้าสิบเก้าแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวต้องพยายามเก็บกันต่อไปนะครับทรัพยากรในการมาอัพอาวุธแล้วก็อัพเครื่องชุดเกราะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ประจนภัยกันต่อแต่ก่อนอื่น เดี๋ยวพี่จะไป ทำอาวุธ mythic เป็นดาบนะ โอเคณตอนนี้พี่ก็มีอุปกรณ์ในการอัพ ดาบ mythic ได้แล้วนะโอเคเลือกดาบก็จะต้องพลีบูชา ดาบสีม่วง โอเคเดี๋ยวกดดาบสีม่วงเลยมีอยู่แล้วอันนึงนะครับ พลีไปเลยบูชาไป แล้วก็จะต้อง ใช้ดาบสีทองอันนึงนะ อ่ายัง ต้องปลดล็อกก่อนโอเคพลีเลย แล้วก็จะต้องใช้ทรัพยากรเป็นน้ำยานะหนึ่งแสนอ่ะถือว่าเยอะนะครับโอเคมา มาแล้วดาบระดับ mythic มิดเพียเซอร์เหรอโอเค ฟาบ โอ้โหอย่างเท่ เยี่ยมเลยมีช่องใส่เครื่องรางห้าช่องเลยนะ เยี่ยมนี่ถือดาบแล้วโอ้โหดาบเท่มากเลยแต่ดาบมันยังเลเวลไม่เยอะอยู่นะครับ ยังอยู่ที่เลเวลสี่สิบเอ็ดอยู่ถ้าจะให้เก่งต้องอัพ เพิ่มขึ้นเยอะแต่ทรัพยากรในการเก็บมันค่อนข้างจะลำบากเนาะ โอเคได้มาแล้วนะครับก็เหลือค้อนนะที่เป็นระดับ mythic เดี๋ยวค่อยมาสร้างกันต่อไปแล้วกัน โอเคเดี๋ยวพาเจ๊ขาโหดไปผจญภัยตามเนื้อเรื่องกันดีกว่า นี่ดาบอย่างเท่เลย อาวุธระดับ mythic อีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นประเภทดาบเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเรา ก็ขอเปลี่ยน ให้มันเอาชนะ โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน อ่าผีดิบนี่เรามีแล้วเราเปลี่ยนเป็นสาวกละกันเนาะ เอาสาวกแหละ โอเคจะได้ชนะทางหลายหลากหลายเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเลย ก็ชนะทางสัตว์ป่ากับสาวกนะครับดาบนี้ โอเคเยี่ยม ได้มาแล้วโอเคเดี๋ยวอัปเกรด เลเวลสี่สิบสอง ทรัพยากรหมดแล้วนะ เดี๋ยวว่างๆค่อยมาอัปเกรดเขาต่อแล้วกันนะครับอัพเวลอาวุธ เดี๋ยวเราพาเจ๊ขาโหดไปผจญภัยตามเนื้อเรื่องกันดีกว่า แต่เราจะต้องใช้ ขวานนะ เพราะว่าดาบนี้ยังไม่เก่ง เดี๋ยวใช้ขวานลงต่อสู้ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ตัวเนื้อเรื่องกันเลย ณ ตอนนี้เนื้อเรื่อง ก็มาถึงบอสของด่านนี้แล้วนะ บทที่ ถ้าจำไม่ผิดจะบทที่ สิบเจ็ด นะครับ ที่เราก็ผจญภัยตามเส้นทางมา โอเค แล้วก็จะมาเจอบอสที่ปลายทางนะ ตอนนี้ก็กำจัดตามลายทางมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือบรรดา ศัตรูที่เราจะต่อสู้ เลเวลก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่คิดว่าน่าจะชนะ สำหรับเจ้าบอสตัวนี้ก็คือเจ้าคาเนต วี หนึ่ง นะครับ เป็นหุ่นยนต์เนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็เข้าต่อสู้กันเลย มา ของทุกอย่าง น้ำยา เอ่อ เอาโจมตีหลายครั้งดีกว่าเนาะ อันนี้มันโจมตีแรง เปลี่ยนเป็นโจมตีหลายครั้งแล้วกัน โอเค ที่เหลือน่าจะพร้อม อันนี้ฟื้นฟู พลังชีวิต เอาแลบ เอาแบบของดีไปเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ไม่ใช่ เอา อันนี้แล้วกันนะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตแบบ เยอะๆ โอเค น่าจะพร้อมแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปประจนภัยกันเลยเจ้าคาเนต วี หนึ่ง มา บินมาแล้วนะครับ เจ้าคาเนต วี หนึ่ง โอเค ลงจอด พวกของเราตกใจนะครับ ว่าเจ้าคาเนต วี หนึ่ง โอ้โห ดูท่าโหดมากมายอ่ะ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องจัดการเขา เสกหุ่นมาเพียบเลย โอเค เราก็เสกลูกน้องมา ลงมาช่วยเหลือกันหน่อย ว่าแล้วก็จัดการ ลูกน้องก่อนดีกว่าเนาะ ไปปับ ปับ ปับ เรียบร้อย แล้วก็เพิ่มพลัง เพิ่มจะได้โจมตีได้อีก ปับ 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 เรียบร้อย แล้วก็ตัวกลาง โอเค พอได้อยู่นะ อ่ะ ตบไม่ค่อยแรง ยิงปืนใหญ่แถวหลังมาด้วย โอเค เราก็ใส่ อ่ะ เพิ่มพลังก่อน มา ทิทาเนีย จะได้ตี critical ด้วยนะครับ ปับ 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 โอเค เรียบร้อย แถวแรก แถวที่สอง เหลือแต่ปืนใหญ่นะ ยิงมา แล้วมันก็ยิงมา โอเค แล้วก็ใส่ปับ ปับ ปับ เรียบร้อย เหลือกระบอกเดียว เพิ่มพลังชีวิตไปก่อน ยิงมาโอ้โหท่าปืนใหญ่ท่าไม้ตายเขา เครถยังไม่เยอะ แล้วก็ต่อยจะได้เพิ่มพลังเลือดเดือด ต่อยไปเรียบร้อย จบ wave แรกไปแล้วนะครับเข้าสู่ wave ที่สองเจอเจ้าคาเนต วี หนึ่ง ละ อ๋อ จัดการลูกน้องก่อนดีกว่าไป สามทีสอง สามกินยาเพิ่มโจมตี ไปอีก นอนได้แล้วโอเคเหลืออีกทีใส่ตัวกลางไปเฮ้ย โจมตีเจ้าคาเนตค่อนข้างจะลดเยอะนะเนี่ย ไม่เป็นไรตอนนี้เรารับ damage ไปก่อน เดี๋ยวเราจัดการเจ้าคาเนตเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราก็ใส่เลย ไป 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 อีกทีโอเค รอบหน้ามันน่าจะนอนนะครับ มันใช้ท่าแล้วเฮ้ย กระโดดมาฟันโอ้โหบินมาฟันเลยอะ โอเคได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้อง ต้องกินน้ำยาเพิ่มเลือดแล้วเนี่ย กินก่อนละกัน เพิ่มเลือดก่อนโอเคแล้วก็ไปฟันเจ้าคาเนต วี หนึ่ง ไป รอบนี้ไปโอ้ยังไม่นอนนะ รอบหน้ารอบหน้า โอ้โหหมุนตัวฟันสองทีเลย เจอลูกน้องมันเก็บ เจอยิงเวทอีก ยิงเวทมาอีกอ้าวคาเนตนอนได้แล้วรอบนี้ต้องนอน นอนแล้วโอเค เพิ่มพลังไปทิทาเนีย อ่าเหลือสามตัวโอ้โหเจอ ท่าเขา ยิงมาอีกแล้ว ยิงมาอีกแล้วไปฟันไป อุ้ยยังไม่นอนยังไม่นอนโอเค มาฟันมา รับ damage ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเราต้องเพิ่มแล้วนะเพิ่มเลือดดีกว่าป้องกันไว้ก่อนแล้วก็ไป ต่อย ปึ๊บ โอเค รอบหน้ามันน่าจะนอนเจอมันฟันเราทนได้อยู่เลือดเรายังเยอะอยู่กินพลังเพิ่มเลือดมา โอเค รอบนี้ ไป นอน ได้ แล้วโอเคเหลือสองตัวสุดท้ายนักเวททั้งคู่ มันคงไม่ถึก ยิงเวทมาอีกแล้ว อ่ะเราไปใส่ปั๊บ ปั๊บอีกทิ้งโอเคเรียบร้อย แล้วก็ เอาไปฟันอีกทีเลยแล้วกันโอเค รอบหน้าน่าจะชนะด่านนี้ มันก็จะยิงเวทมาโอเครับได้อยู่เดี๋ยวเราใช้ท่าเลือดเดือดเลย ไป โจมตีแรงด้วยตัวนี้ของเรา ยิงเรียบร้อยครับโอเค ชนะไปนะครับสำหรับด่านนี้เจ้าคาเนต วี หนึ่ง ยังไงยังไง เจอปราบแล้วเป็นไง บินหนีไป โอเค ลูกน้องเรายินดีด้วยชนะนะครับ เจ้าคาเนต วี หนึ่ง โอเค โอ้โห อ่า อ่าได้เนื้อเรื่องมาอีกนะ เสร็จไปนิดหน่อย โอเค รับของรางวัลเล็กน้อย เกิดเส้นทางใหม่มานะ แล้วก็จบแล้วนะครับ บทที่ สิบเจ็ด โอเค ก็จะได้ของรางวัลด้วยนะ โอ้โห ได้ หนึ่งแสนเหรียญแน่ แล้วก็จะได้ โอเค ไว้อัพ ผู้กล้า แล้วก็อาวุธ เอ้ย ชุดเกราะสีทองเลยนะ โอเค เป็นเกราะแขน แล้วก็มีเจ้าหุ่นคอยอธิบายเนื้อเรื่อง มีเส้นทางโผล่ขึ้นมาใหม่ โอ้โห ค่อนข้างจะยาวเลยนะทีนี้ เฮ้ย ไกลไปไหมเนี่ย โอเค แล้วก็มีบอสอยู่ที่ปลายทางเหมือนเดิมเนาะ หุ่นก็อธิบายเนื้อเรื่องไป ก็เรียบร้อย เข้าสู่บทที่ สิบแปด แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะต้องไปคอยเก็บทรัพยากรในการอัพทั้งขวานทั้งชุดเกราะแล้วก็ดาบอันใหม่เนาะ โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้อาวุธประเภทดาบมิสติกมาอีกหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็ผ่านเนื้อเรื่องบทที่ สิบเจ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เข้าสู่บทที่ สิบแปด นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ